กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะและนี่คือ4เหตุผลสำคัญที่เราคาดว่า ทีมชาติไทยทำไมถึงเหนือกว่า Philippines ในเกมนี้นะครับ เหตุผลแรกเลยนะครับนั่นก็คือศักยภาพเกมรุกของทีมชาติไทย ทีมชาติไทยเนี่ยมีเกมรุกที่ดุดันมาก โดยเฉพาะการประสานงานระหว่าง ธีรศิลป์แดงดากับชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ทำให้ไทยยิงไปแล้วถึง 21 ประตูจาก 5 นัดหลังสุดเฉลี่ยออกมาแล้วก็ 3.8 ลูกต่อเกม ซึ่ง ก็นะมันเฉลี่ยไปดูสูงเพราะว่าเราไปติดไอ้ตรงติมอร์ไงติมอร์ 10-0 อ่ะ ก็นี่ก็อาจจะเชื่อถือไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ เรียกได้ว่าแมตช์นั้นนี่ยิงจนปวดเล็บขบอ่ะว่ากันต่อ ซึ่งการเจอเกมรับของ Philippines ที่ยังมีจุดอ่อนเนี่ย ทีมชาติไทยก็น่าจะสร้างสกอร์ได้แน่นอนนะครับ ต่อมากันที่เหตุผลที่2นะครับ ปัญหาในแนวรับของ Philippines Philippines เนี่ยเสียประตูไปแล้ว 3 จาก 5 นัดหลังสุดนะฮะ และยังโดนทีมที่มีเกมรุกหลากหลายอย่างฮ่องกงเนี่ยยิงไปแล้วถึง 3 ลูกในเกมเดียว นั่นแสดงให้เห็นว่าแนวรับของพวกเขาเนี่ยยังไม่สามารถรับมือกับการรุกที่รวดเร็วได้นะฮะ ซึ่งไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ขึ้นชื่อเรื่องการรุกที่รวดเร็วนะครับผม ต่อมาในข้อที่3กันดีกว่านะครับ การเล่นในบ้านและแรงสนับสนุนจากแฟนบอลของไทย โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะฮะเข้ามาเตะที่บ้านเรา เราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะว่าแฟนบอลไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะสร้างแรงกดดันให้ทีมเยือนได้ตลอดเวลา ด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความฮึกเหิม อาจจะทำให้ Philippines ต้องเจอความยากลำบากในการสร้างเกมรุก และอาจต้องถอยไปตั้งแนวรับที่พวกเขาคุ้นเคยมากกว่านะฮะ มาเหตุผลในข้อที่4นะฮะ ชนาธิป สรงกระสินธ์นะฮะ ก็ยังคงเป็นหัวใจของทีมชาติไทยในเกมรุกด้วยสถิติ 3 ประตูและ 4 แอสซิสต์ในรายการนี้นะครับ โดยเขาเป็นตัวสร้างสรรค์เกมที่หาตัวจับได้ยาก และมีโอกาสสูงที่จะช่วยให้ทีมเนี่ยปลดล็อกแนวรับของ Philippines ที่มักจะมีปัญหาในการประกบผู้เล่นตัวต่อตัวอยู่แล้วด้วยนะฮะ สรุปแล้วก็คือด้วยเกมรุกที่ดุดันและความได้เปรียบในบ้าน และฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของผู้เล่นไทยเนี่ยทำให้เรามั่นใจในเกมนี้ว่า น่าจะเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอนนะฮะ ลองมาฟังทางผู้จัดการของทั้งสองทีมกันดีกว่าว่าเขาพูดอะไรไว้บ้างนะฮะ เริ่มต้นที่ทีมชาติไทยนะครับ โค้ชของเราคืออากิระนิชิโนะนะฮะก็บอกเอาไว้เลยว่าเกมนี้สำคัญสำหรับเรา ทุกคนรู้ว่าการเจอ Philippines ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่เราก็มีความมั่นใจในทีมและแนวทางของเรา เป้าหมายชัดเจน คือการคว้าชัยชนะและสร้างความสุขให้กับแฟนบอลไทย ทางด้านของโค้ช Philippines นะฮะ เออร์เนสโต แมคโดนัลล์นะฮะ ซึ่ง นามสกุลอาจจะฟังดูแล้วหิวๆหน่อยนะ คุณแมคโดนัลล์เนี่ยก็กล่าวไว้ว่านะฮะว่า เราเคารพในศักยภาพของทีมไทย พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคแล้ว แต่เรามาที่นี่เพื่อสู้ เราเตรียมตัวมาอย่างดี และจะใช้โอกาสทุกครั้งที่มีเพื่อสร้างความแตกต่างในเกมนี้ให้ได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผม พูดคุยกันได้นะ และถ้าหากชอบใจยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจเฉยๆเนี่ยแหละมันคงไม่ค่อยได้อะไรมากหรอก <laughs> นะครับผม ขอบคุณมากครับ